สวัสดีครับ ยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hello Sunday นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาทำการติดตั้งแอป Auto Android กัน เอ้ย Android Auto นะที่เป็นแอปที่เอาไว้สำหรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับผมเชื่อมต่อโทรศัพท์ของเราเนี่ยผ่านสาย USB เข้ากับเครื่องเสียงเราครับผมที่รองรับกับระบบ Android Auto นั่นเอง ตัวแอป Android Auto เนี่ยนะครับผมก็จะรองรับโทรศัพท์ Android เวอร์ชัน6 ขึ้นไปนะครับผม 6 7 8 9 10 11 งานนี้ก็คือดาวน์โหลดได้เลยเอามาใช้กันได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันเลยดีกว่าครับว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างไป แรกนะครับผมก็คือวิทยุนั่นเองนะครับผมเครื่องเสียงที่มีรองรับ Auto Android นะครับ Android Auto แหมพูดสลับกันจังเลยนี่ครับผมก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้เรามาดูชิ้นส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าครับไปที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็คือโทรศัพท์นั่นเอง เครื่องแรกนะครับผมก็คือจะเป็น Android เวอร์ชัน7 นั่นเองนะครับผมส่วนอีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็น Android เวอร์ชัน11 นะครับผมชิ้นต่อไปนะครับผมก็คือสาย USB นั่นเองเอาไว้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์และเครื่องเสียงของเรานะครับผมโอเค ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาทำการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่า ไปครับ เครื่องแรกนะครับผมที่จะทำก่อนก็คือ ตัว Android เวอร์ชัน11 นั่นเองนะ โอ้จอจะดับละ ตัวนี้นะครับผมจะบอกว่าไม่ต้องดาวน์โหลดกันเลย เรามาดูกันที่แอปนะ โอเคแล้วก็มาดูที่ นี่เลย Android Auto ครับผมมันจะมีมาอยู่ตรงนี้สำหรับเวอร์ชัน10 และ 11 น่าจะมีมาแล้วนะครับผมเนี่ยลองมาเปิดกันดู อันนี้นั่นเอง เนี่ยครับผมมันจะมีแอปอยู่แล้ว นะครับ เราก็แค่เสียบเชื่อมต่อได้เลย อันนี้สำหรับเวอร์ชัน10 และ 11 ขึ้นไปนะ ส่วนต่ำกว่านี้ผมว่ามันต้องโหลดอะผมว่ามันไม่น่ามีมาแล้ว แล้วผมจะบอกว่าไอ้ข้อมูลตอนเนี้ยมันมาจาก Play Store นะครับผม ซึ่งของไทยเราไม่มี เราก็เลยต้องมาดาวน์โหลดเป็น APK กัน โอเคครับผม ต่อไปนะผมเราก็จะทำการเชื่อมต่อกัน นะ มาลองดูกันเลยดีกว่าครับไป ขั้นแรกนะครับผมก็คือการเสียบสาย USB เสร็จแล้วเราก็มาเชื่อมต่อกับมือถือเลย นี่ระบบ Android Auto ขึ้นแล้วครับผม เรียบร้อยการเชื่อมต่อสำเร็จนะครับผมเรามาดูที่มือถือกันบ้างนะครับผมมันก็จะขึ้น แบบนี้เชื่อมต่อกับรถยนต์แล้วเชื่อมต่อกับรถยนต์แล้ว เสร็จแล้วเรามากดที่หน้าจอครับ เพื่อดูแอปกันว่ามันมีอะไรบ้าง เนี่ยผมหลักๆก็คือจะมีแผนที่ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ผมมาดูทำให้ดูทีหลังดีกว่า เดี๋ยวเรามาโหลด APK กันก่อนดีกว่าครับผมขั้นแรกนะครับผมวิธีการดาวน์โหลดเราก็คือจะเข้าไปที่เว็บนี้ apkmirror.com นะ เดี๋ยวลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเค พอเราเข้ามาแล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปเลยครับ เลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมา นี่ Android Auto 6.8 อันนี้ ใช้อันนี้ได้นะ อันนี้เด้งโฆษณาขึ้นมาก็ปิดไปเลย ไม่มีอะไร โอเคครับมาแล้วมาหน้านี้แล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลย ก็จะกดก็ได้ครับไม่กดก็ได้ถ้ากดไปมันก็จะเด้งมาข้างล่างนี้เหมือนกัน ถ้าไม่กดเราก็เลื่อนขึ้นแบบนี้ได้เลย เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นมา ตะกี้กดอันแรกใช่ไหมครับอันนี้เรามากดอันสุดท้าย มากดเลยที่ดาวน์โหลด แล้วเด้งจะเด้งมาหน้านี้ต่อหลายหน้าเหลือเกินครับเลื่อนขึ้นไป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  นี่จะเจอดาวน์โหลด APK ครับ 33.91 MB กดดาวน์โหลดเลย นี่ครับมันจะเด้งขึ้นมาให้ดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดแล้วก็รอสักครู่ถ้าสังเกตดูนะครับอันนี้ก็จะมีเขียนอยู่ว่ารองรับAndroid เวอร์ชัน 6.1 เอ้ยจะรองรับ Android เวอร์ชัน 6.0 นะครับตรงนี้เลยอันนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมกดเปิดเลย อ้าวหายไปแล้ว ถ้ากดไม่ทันหายไปนะครับผมเลื่อนลงมา กดตรงนี้ก็ได้ พอถึงหน้านี้อันนี้เราก็มากดติดตั้งเลยแล้วก็รอสักครู่ให้มันติดตั้งจนเสร็จนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกดเปิดไปเลย จะมาดูกันครับผมว่าภายในโปรแกรมจะเป็นยังไง นี่อันนี้เรากดเริ่มต้นใช้งาน ต่อไป อันนี้ก็ขึ้นมาให้อนุญาตนะผมก็กดอนุญาตไปเลย6รายการ เรียบร้อยดำเนินการต่อ ตรงนี้ก็เลื่อนเปิดไปครับให้แสดงจากบนแอปอื่นได้ กดอนุญาต ดำเนินการต่อ นี่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการติดตั้งแอป Android Auto นะครับผมบนมือถือสักพักหนึ่งเราจะขึ้นมาแบบนี้เอาไว้เวลาเราพูดเรียกมันนะครับผมว่าโอเค Google มันก็จะเป็นแบบระบบพูดกับ ผมพูดไปเมื่อกี้มันเด้งไปละมันจะรับฟังเสียงผมละโอเค Google
ใจว่าจะช่วยได้อย่างไร
โอเคปิดไป นะครับผมนี่เดี๋ยวเราผมลองเรียกนะโอเค Google นี่มันจะเด้งขึ้นมาแล้วแต่ผมจะไม่พูดอะไรต่อช่าง กดปิดไปก่อนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับผมในการเชื่อมต่อ USB ให้เรามาที่ขีด3ขีด การตั้งค่าเสร็จแล้วมันจะมาที่หน้านี้นะครับผม ลองกดตรงนี้ดูก่อนมันจะมี2หัวข้อเห็นไหมครับ อันนี้เราเลื่อนขึ้นมาล่างสุดเลยไปที่กดที่เวอร์ชัน มันจะแสดงเวอร์ชันเต็มแบบนี้กดไปเลยครับกดหลายๆที ประมาณ 7-8 ที ตรงนี้กดตกลง โอเคมันจะเป็นการเปิดโหมดพัฒนาครับผมสำหรับโปรแกรมนี้แล้วก็อันนี้จะขึ้นมา4หัวข้อละจากตะกี้มี2นะครับผมตั้งค่าสำหรับนักพัฒนากดเข้าไปแล้วก็เลื่อนไปที่สุดท้ายเลยครับอันนี้คือหมดแล้วครับสุดท้ายติ๊ก2อันล่างแล้วก็รายละเอียดวิดีโอ1080นะครับเรียบร้อยแล้วก็กดออกไปเลยกดกลับ เรียบร้อยครับ และไปอีกหนึ่งที่ครับ อันนี้ออกไปก่อน กดออกไปเลยครับ ผมได้เลย และไปเลือกอีกหนึ่งที่ครับผมไปที่ตั้งค่า เลื่อนขึ้นมาเกี่ยวกับโทรศัพท์ ตรงนี้ครับผม หมายเลขบิวตรงเนี้ยกดไปเลยครับรัวๆของผมเนี่ยมันจะขึ้นว่าไม่จำเป็นแล้วคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้ว ก็กดสัก 7-8 ครั้งนะครับผมมันจะขึ้นว่าเปิดโหมดนักพัฒนา เสร็จแล้วกดกลับครับ มันจะมีขึ้นหัวข้อมา อันนี้แล้วแต่บางรุ่นนะครับผมว่ามันจะขึ้นว่าอะไรพอเสร็จแล้วเข้ามาครับผมก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดหน่อย ตรงนี้จะมีการแก้ไขข้อบกพร่อง USB กดเปิดเลยครับ โอเค ตกลง ตอนนี้เราก็เซ็ตเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวต่อไปจะทำการเชื่อมต่อแล้วนะฮะ ไปครับ ลองเสียบสายกัน เสียบสาย USB กับตัวรถ เสียบสาย USB เข้ากับตูดโทรศัพท์นะครับ พอเสร็จแล้วโทรศัพท์เราจะขึ้นมารูปแบบหน้าจอแบบนี้นะครับผม ก็ให้กดว่าปลดล็อกเพื่อดำเนินการต่อ เปิดเครื่องก่อนครับ มาจะถึงหน้านี้ กดถัดไป โอเค ตรงนี้ก็ตกลง เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาว่าให้เลือก Android Auto ในหน้าจอรถเพื่อเริ่มใช้งานนะครับผม อันนี้ก็ปิดไปเลย เราไปดูนี่เห็นไหมครับ จากตอนแรกเป็นสีเทาเป็นสีเหลืองแล้ว กดเข้าไปเลยนะครับ ดูกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ Android Auto นะครับ ที่อยู่ในเครื่องเสียงของเรา ก็จะมีใช้ได้ทั้งโทรศัพท์บอดแคสต์นะครับผม แผนที่เดี๋ยวลองผมลองเปิดแผนที่ให้ดูเนี่ยครับผม เราก็จะสามารถใช้งานแผนที่ได้นะครับ กดออกเสร็จแล้วอันนี้ก็ Messenger นะครับผม อันนี้จะขึ้นเฉพาะตอนที่เราเป็นข้อความใหม่ในระหว่างที่เราเชื่อมต่อนะครับ ก็ออกไป เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้อีกเครื่องหนึ่งในการเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนเครื่องนะครับผม ก็ลองเข้า Android Auto กัน นี่โอ้อันนี้ดูเร็วกว่ากันเยอะนะ เสร็จแล้วตะกี้ผมลองพิมพ์ค้นหา นี่จุดหมาย โอ้เร็วกว่ากันเยอะนะ แป้นพิมพ์กำลังทำงานอยู่ลองดูกันครับ นี่เห็นไหมฮะ ก็ทำงานเหมือนกันนะแป้นพิมพ์ โอเค ต่อไปนะครับถ้าเกิดเราขี้เกียจพิมพ์อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าเราขี้เกียจพิมพ์ เราสามารถกดไมค์ได้ เราสามารถกดที่นี่ครับผมพวงมาลัยเรา กดไป นำทางไปเขาสามมุก
กำลังนำทางไปยังเขาแซมมุก
เขาแซม อะไร โอเค นี่นะ เห็นไหมครับ เรียบร้อย ตั้งแผนที่ให้เลย โอเค นี่นะครับผม มันก็นำทางให้เรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดไปก่อนนะเนี่ย เราไม่ไป อันนี้มากดเล่นๆเฉยๆออกอันนี้ดูไวกว่ากันเยอะเลยใช่ไหมครับ โอเค YouTube Music สามารถกดเข้าไปได้ แต่ว่าเราก็ต้องเปิดเครื่องด้วยนะครับผม เปิดที่เครื่องด้วย YouTube Music ห้ามการนี่ของผมไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นพรีเมียมนะผมก็ต้องเปิดเพลงเปิดหน้าจอไว้อย่างนี้ตลอด ขออนุญาตปิดเสียงนะ ฮี โอเคเห็นไหมฮะ มันก็ใช้งานได้ แต่พอผมปิดหน้าจอปุ๊บ ไม่มีเสียงแล้วครับผมทีนี้ผมเปิดเสียงแล้วนี่เห็นไหม มันหายไปแล้ว นี่ กดนี่ไม่ได้เพราะว่ามันเข้าไม่ถึงบัญชีเพราะว่าผมปิดหน้าจออยู่ นะ โอเคครับก็ประมาณนี้โทรเข้าโทรออกก็กดตรงนี้ปกตินะผมปกติแค่เชื่อมบลูทูธก็กดได้อย่างนี้ก็กดได้นะ นี่ก็วางไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดมือถือไว้ แบบนี้เราเชื่อมต่ออยู่นะฮะ เราจะไม่สามารถเปิดแผนที่จากตรงนี้ได้นี่มันจะเด้งขึ้นที่จอ เนี่ยอันนี้ผมออกไปก่อน อย่างนี้ครับผม กดปั๊บ เนี่ยเด้งไปเองเลยอันนี้จะไม่สามารถเปิดได้นะผมถ้าเกิด Android Auto ทำงานอยู่ แต่ผมสามารถเปิด YouTube หรือ YouTube Music เมื่อกี้ได้นะ ก็กดสามารถกดดูได้เลย ประมาณนี้พอดีเนี่ยจังหวะโฆษณาพอดี ฮะ ประมาณนี้นะครับผม นี่ ก็ถ้าเกิดใครที่ใช้ก็ เอาเปิดเนี้ยไอจอเนี้ยเปิดแผนที่ส่วน มือถือก็ไว้ข้างบนเปิด YouTube อย่างนี้ก็ได้ครับผมนี่ ผมอาจจะพูดอะไรตกหล่นไปหรือว่าข้อมูลตรงไหนที่ผมไม่รู้นะครับผมแล้วผมข้ามไปเงี้ยก็สามารถพิมพ์บอกกันได้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้กันด้วยสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย